สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Supermarket Tycoon นะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนวจำลองการเป็นเจ้าของร้านค้า หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอะไรแบบนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย อ่า เก็บไปครับ เดี๋ยวเราจะแอปเปิลเอาแอปเปิลไปวางบนชั้นกันครับ อ่าโอเค วางให้เสร็จเรียบร้อย สิบห้า อัน ข้อดีของเกมนี้ก็คือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบชิวๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตั้งราคากัน Apple อ่าเอาราคาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ถ้าแพงเกินกว่าลูกค้าไม่ซื้อนะครับ อ่ะกดเปิดเลยเปิดร้านแล้ว อ่าลูกค้าเริ่มมาซื้อแล้วนะครับ เพิ่งเปิดร้านวันแรก ดูซิว่าจะขายดีไหมอ่ะเดี๋ยวเรานั่งรอเลย อ่านั่งรอคิดเงินครับ เฮ้ยทำไมหน้าตาคนมันซ้ำกันเลยเนี่ย เฮ้ยหน้าตา เอ็น พี ซี นี่ซ้ำกันหลายคนมากๆเลยนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ว่าไงครับเฮ้ยสามลูก คนนี้จ่ายเป็นบัตรเครดิต ผมชอบเอ้ย โอเค อ่ะ หกห้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หนึ่งจุด อ่ะ ใส่ตัวเลขไปให้ครบนะครับ อ่า เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ เล่นเพลินมากๆเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมออฟไลน์ เอาเล่นเพลินๆตอนเวลาว่างอะไรอย่างงี้นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ กับยี่สิบเซน อ่า ทอนไปครับทั้งหมด
อืม
อ่า โอเค ต่อไปเราก็สั่งของออนไลน์ นี่ ซีเรียลนะครับ อ่า มื้อเช้า มื้อเช้าเร่งความเร็ว เกมนี้เราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลได้ด้วยนะครับ อ่า อ่า ซีเรียลมาแล้วนะครับ โอ้โห ดูตอนแรกคิดว่าเป็นช็อกโกแลต เอ้ย อ่า ซีเรียลมาแล้วนะครับ อ่า เอาราคาเท่าไหร่ดี ราคาตลาดก็จะประมาณหนึ่งดอลหกสิบสองเซนต์นะครับ อืม เอาสักแบบนี้ได้ไหม โอเค ราคาตลาด อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เราเอาขยะมาทิ้ง Hello สวัสดีครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับ เอ้ย สาวคนนี้น่ารักมากเลยเนี่ย โห โอเคครับ อ่า
อืม
สวย เฮ้ย ขอเบอร์ได้ไหม อยากได้คนนี้ อยากได้คนนี้เป็นแฟน โอเคครับ อ่า ทอน
อืม
ต่อไป สวัสดีครับพี่ชาย เฮ้ย ไม่รู้ว่าซีเรียลเราจะขายได้ไหมนะ ผมว่าน่าจะขายได้แหละ เฮ้ย ทำไมมีคนซื้อแต่แอปเปิลเนี่ย แอปเปิลลูกเดียว โอ้โห ทำไมไม่เอาหลายๆคู่ลูกครับเนี่ย
อืม
โอเคครับ นี่ขึ้นเป็นระดับสองแล้ว เฮ้ย ซีเรียล สวย จุด อ่า สี่แปด โอเคครับ เฮ้ย มีคนซื้อนะ ลูกค้าสายเปย์มากเลย โอ้ย คนนี้เอาสองอันเลยเหรอ วันนี้รวยแล้ว ตอนนี้คือเราได้กำไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดร้านมาแรกที่ดีเลย ลูกค้าเยอะ โห แบบนี้ถ้าเราเปิดยาวๆนี่ผมว่าเรารวยแน่นอนอะ โอ้ย โอ้โห คนนี้สี่กล่อง พี่สาวใจดีมากเลยเนี่ย ซื้อเยอะขนาดนี้เลย โอ้โห ใจดีมากพี่สาว ขอบคุณครับ อาริกาโตโกไซมัส เฮ้ย เก้าดอลลาร์ โอ้โห รวยเละแล้ววันเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวถ้าขายเสร็จนี่ไปกินชาบูแล้วเนี่ย โอเค <laughs> เดี๋ยวไปนั่งกินชาบูคนเดียวที่ร้านนะ โอเค เฮ้ย สินค้าหมดแล้วนะ ลูกค้าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี สวัสดีครับคุณลูกค้า อ่า ปิดร้านก่อน ปิดร้านก่อน ไปเที่ยวก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ โอ้ย โอ้ my god สวยงามมากเลย เกมนี้เราสามารถเดินเที่ยวในเมืองได้ด้วยนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย เราจะเต้น เฮ้ย เต้นได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เจ๋งเลยเนี่ย เดี๋ยวเต้นก่อน เต้นก่อน เฮ้ย มัน มัน มันเต้นยังไง เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอะ โอเคครับ อ๋อ เราจะให้คนอื่นเต้นนะครับ สาวน่ารักมากมากเลยเนี่ย โอ้ my god ขอเบอร์ได้ไหม เฮ้ย คนนี้น่ารักอะ สาวผมสั้น ผมชอบสาวผมสั้นมากเลยนะเอาตรง เอ้ย เทพีแห่งเสรีภาพนะครับ สวยงามมาก ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้เราขับรถได้หรือเปล่า ตรงนั้นก็จะมีเรือด้วยนะครับ โอเค รถผ่านไปผ่านมา ไม่มีรถจอดสักคันเลย สวัสดีครับ นั่งด้วยคนได้ไหม ได้ปะ เฮ้ย นั่งไม่ได้ <laughs> เซ็งเลย รู้สึกว่าจะไม่มีรถให้เราขับเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มาใหม่นะครับ ผมคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ ตอนนี้ก็มีแค่ร้านค้าธรรมดานะครับ ผมอยากให้มันเป็นแบบร้านอาหารอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ทำให้มันสมจริงมากกว่าเดิมนะ โอเค เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนเป็นตู้อะไรเนี่ย เอ๊ะ แจ็คพอต เราเข้าได้ไหม อยากลองไปปั่นดูอะ <laughs> มีประตู ชิบหายละ แม่งเอ้ย นี่เข้าไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาน้ำดื่มนะครับ นม โอ้โห สินค้าเยอะเลยเนี่ย ไอศครีม โอ้ my god โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งของต่อนะครับ เอาอะไรดีอะ เฮ้ย สินค้าใหม่ เฮ้ย เจ๋งเลยนะครับ เราได้สินค้าใหม่มาแล้ว คุณสามารถนำสินค้าใหม่เข้ามาขายได้ จัดไป เออ แตงโมแล้วกันนะ watermelon โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นหอมนะ อ่า เกมนี้เราก็สามารถเติมได้ด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่เป็นสายเปย์ก็เติมซื้อไปเลยนะครับ มีโปรโมชั่นด้วย วี ไอ พี Pack นะครับ อ่า มีแบบ โอ้โห พรีเมียมก็มี โอ้ my god อ่ะ ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินมากนะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้เราซื้อกันด้วยนะ โอเค โอ้โห เงินไม่พอแล้วตอนเนี้ย พอหรือเปล่า โอเคครับ อ่ะ สั่งอันนี้มา แล้วก็นี่แตงโม โอ้นั่นบักแตงโม โอเคครับ เร่งความเร็วไปเลย มาแล้วนะครับ ของหล่นจากฟ้า โห แล้วบริษัทไหนมาส่งเนี่ย โอ้ my god ผมซื้อชั้นวางมานะครับ ชั้นวางของ อ่ะ เราสามารถจัดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ โอเค วางลง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาแล้ว เฮ้ย มืดแล้วเหรอ เฮ้ย ยังไง โอเคครับ รถส่งของ เดี๋ยวเราจะเปิดร้านกัน อ่ะ วางตรงนี้ครับ ราคาเอาให้แพงที่สุดไปเลยเอา เนี่ยละ สี่ดอลลาร์ ขายแพงครับวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาขายนี้ดูนะครับ โอเค เปิดร้านเลย เอา เอาเปิด <laughs> โอ้ย ลูกค้าบ่นแน่เลย ขายแพงขนาดนี้ โอ้ my god มาดูว่าจะมีคนซื้อกันไหมนะครับ เฮ้ย สี่ดอลลาร์ ยังมีคนซื้ออยู่นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราเจอลูกค้าสายเปย์ อืม โอ้โห ของที่ชอบไม่มีคำว่าแพงครับ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะ โอ้เป็นของที่เราอยากได้อยากจะกินนะครับ เฮ้ย สงสัยฉันต้องไปซื้อที่อื่นแล้ว ลูกค้าบ่นแล้วนะครับ ราคาแพงเกิน ไม่เป็นไร คนนี้สายเปย์นะครับ โอ้โห ถ้าเงินไม่เยอะจริงนี่เข้าร้านเราไม่ได้นะครับ ผมว่าเราปรับราคาให้มันถูกลงดีกว่า กลางคืนไม่มีลูกค้า ต้นทุนรายได้ โอเค มีโดนเรื่องภาษีด้วยนะกำไรทั้งหมด โอ้กำไรนิดเดียวเอง บ้าหรือเปล่า เออโอเค เปิดร้านนะครับ เราตั้งราคาแพงเกินไปนะ คือเราโดนภาษีด้วยนะครับ โอเค ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่มีภาษีนะ โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวปรับราคานิดนึง แป๊บนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่าลูกค้ามาแล้ว ขายถูกมากเลยเนี่ย เฮ้ย คนนี้เหมา เหมาหมดเลยนะครับ ไม่มีสินค้าเพิ่มเติมแล้ว โอเค สิบเอ็ดดอลลาร์นะครับ สวยงามมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเราก็ได้จ่ายภาษีนะ เป็นเรื่องธรรมดา โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เป็นเกมออฟไลน์เล่นเพลินๆนะ